ทุกคนคะตอนที่บัวขาวปะทะแสนชัยเกิดขึ้นเนี่ยพี่บัวขาวต้องลดน้ำหนักประมาณสิบกิโลบวกๆแต่ลดขนาดนั้นยังสู้ได้เดือดมากพี่แสนชัยนี่ก็สู้สุดเดือดมากจริงๆแต่ผลการต่อสู้ครั้งนั้นนะคะพี่บัวขาวเนี่ยชนะไปด้วยคะแนนพี่บัวขาวเนี่ยดูไม่เหนื่อยเลยนะคะในการต่อสู้ครั้งนั้นในขณะที่ลดน้ำหนักไปมากขนาดนั้นมาดูคอมเมนต์แฟนมวยค่ะว่ายังไงย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้พี่บัวต้องลดน้ำหนักประมาณสิบสองกิโลกรัมเพื่อการต่อสู้ครั้งนี้เป็นคนอื่นลดน้ำหนักเยอะขนาดนี้แค่เดินก็ลำบากแล้วนะคอมเมนต์ต่อไปค่ะลดสิบกว่ากิโลนี่โหดที่สุดเป็นคนปกติไม่น่ามีแรงขนาดนี้สั่งน้ำหนักได้ดังใจตำนานจริงๆร่างกายพี่บัวแข็งแกร่งมากจริงๆครับลดน้ำหนักไปตั้งสิบกว่ากิโลกรัมแต่กลับไม่มีอาการอ่อนเพลียสักนิดเดียวเลยผมลดแค่ห้ากิโลกรัมก็เวียนหัวแล้วครับโหแต่ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าร่างกายพี่บัวขาวแกเนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆค่ะ